สนับสนุนรายการโดย บริษัท บุญพืช ประเทศไทย จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยบุญพืช
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไส้เดือนดินรายการที่จะพาคุณนั้นชอนชัยไปทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัดนะครับ แล้ววันนี้นะฮะชินอยู่ไม่ห่างจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ตำบลดอนตูมอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ และนี่ฮะยืนอยู่ข้างๆชินตอนนี้นี่คือเจ้าของนาข้าว
ครับผม
เป็นเจ้าของแปลงเมื่อสักครู่นี้ที่เรานั้นได้ชมกัน
ใช่ครับผม
เป็นเจ้าของเลยเหรอครับ
เป็นเจ้าของครับ
เป็นเจ้าของเลย
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบุญยืนครับผม
คุณพี่บุญยืนนามสกุล
ครับผม พูนสินครับ
คุณพี่ปลูกข้าวมานานยังฮะ
ปลูกมา20 กว่าปีได้แล้วครับ
20 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ทำไมถึงปลูกข้าวครับ
เพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรครับเพราะบรรพบุรุษดั้งเดิมเขาก็ทำมาอย่างนี้ครับผมก็เลยต้องสืบสานทำต่อไปครับ
อืม อืม
เพราะว่า ทำนาเนี่ยเป็นหัวใจหลักของผมอยู่แล้วครับ
ทั้งที่แบบอาชีพเยอะแยะมากมายในปัจจุบันนี้เยอะนะ
ครับผม
มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมก็มีงานในออฟฟิศก็มีแต่ก็ยังยืนหยัดที่จะปลูกข้าวอยู่
ครับผมต้องยืนหยัดอยู่ครับ
อืม
ต้ องทำอาชีพนี้เรื่อยไปครับ ขั้นแรกก็ต้องเตรียมดินก่อนนะครับเราต้องมีที่ก็เตรียมดินให้ดีครับ ว่าที่ของเราเนี้ย สามารถจะปลูก พืชข้าวตัวนี้ได้ดีแค่ไหนอย่างเงี้ยครับเราต้องดู
อืม
พื้นที่ให้ดีก่อนต้องเตรียมดิน
เตรียมดิน
ครับผม
ดินต้องเป็นดินในลักษณะไหนฮะ
ดินก็ดินพื้นที่แถวบางเลนก็เป็นประเภทดินเหนียวครับ
ดินเหนียว
ครับผม
เตรียมดินแล้วเตรียมอะไรอีกครับ
เตรียมดินแล้วก็เราต้อง ถ้ามีโอกาสถ้าที่นี่ผมทำนาอยู่2 เที่ยว จะหมักเทือกไว้สักเดือนหนึ่งครับ
เมล็ดนะครับ
หมักเทือกหมักดินไว้ก่อนครับ
อ๋อหมักดินไว้ก่อน
ครับ ทำนาเนี้ยต้องหมักเทือกไว้ สักระยะหนึ่ง15 วันหรือเดือนหนึ่งแล้วเราค่อยมาทำเทือกแล้วก็หว่าน
อ๋อก็คือการทำเทือกหรือหมักเทือกเนี่ยก็คือเป็นการเตรียมดินก่อนการหว่าน
เมล็ดข้าวลงครับ ครับผม
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็หว่าน
ครับเดือนหนึ่งหรือประมาณสัก2 อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
แล้วถึงค่อยหว่าน
ครับผมเพราะจะดินจะได้ปรับสภาพดินได้ดีปลูกข้าวก็ประมาณ4
อ๋อ
เดือนนะครับ
สี่เดือน
ครับผม
สี่เดือนเราถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ครับประมาณ เกือบเกือบ4 เดือนแล้วครับบางทีบางอาจจะไม่ถึงประมาณ
อืม
120 กว่าวันหรือ110 กว่าวันประมาณเนี้ยครับ
อืม แล้ว ไม่ทราบว่าตอนเนี้ยนาข้าวของ คุณพี่บุญยืนเนี่ยมีอายุกี่เดือนแล้ว
ตอนนี้อายุ จะเข้า4 เดือนแล้วครับ
เอ้าแสดงว่าใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนี่ครับ
ใกล้แล้วครับประมาณวันที่20 ปลายครับ
โอ้ อยากชมอยากว่าอยากไปจับอยากไปเห็นกับตาแบบใกล้ชิดสุดๆพาผมไปหน่อยดิ
เชิญเชิญเชิญไปดูได้เลยครับ
โอ้โหเชิญคุณผู้ชมด้วย
เชิญท่านผู้ชมไปดูด้วยนะครับ
เออไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ พบกับช่วงคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับปุ๋ยบุญพืชและน้องไส้เดือนนะครับ จากที่ไส้เดือนชินได้พาคุณผู้ชมไปชมนาข้าวในวันนี้แล้ว น้องไส้เดือนจึงนำประวัติดีๆเกี่ยวกับข้าวมาฝากคุณผู้ชมกันครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าข้าวเป็นอาหารประจำชาติที่มีประวัติมายาวนาน ไม่น้อยกว่า 5,500 ปีแล้วนะครับ เพราะมีหลักฐานจากแกลบข้าวในเครื่องปั้นดินเผาที่บ้านเชียง ตำบลบ้านโคก อำเภอภูเวียง อันสันนิษฐานได้ว่าเป็นเมล็ดข้าวที่เก่าแก่ที่สุดของไทย รวมทั้งยังพบหลักฐานเมล็ดข้าวที่ขุดพบที่ถ้ำปุงฮุงจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยลักษณะของแกลบข้าวที่พบนะครับ จะเป็นลักษณะของข้าวเหนียวเมล็ดใหญ่ที่เจริญงอกงามได้ดีในที่สูงครับ นอกจากนี้ภาพเขียนบนผนังถ้ำหรือผนังหินอายุประมาณ 6,000 ปี ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ยังมีลักษณะการบันทึกคล้ายการปลูกธัญพืชชนิดหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนการทำนาข้าว มีภาพควาย มีแปลงพืชคล้ายข้าว แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ได้รู้จักการเพาะปลูกข้าวเป็นอย่างดีแล้ว โอ้โห เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้าวที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่ามีประวัติมายาวนานถึง 6,000 ปีแบบนี้เนี่ยครับ
โอ้โห อยากจะบอกว่ากว้างใหญ่มากๆพี่บุญยืน ทั้งหมดนี่ที่เราเห็นสุดสายตาเนี่ยกี่ไร่อะครับ
ทำไว้8 ไร่ครับแปลงนี้ครับ
8 ไร่
ครับผม
โอ้โห8 ไร่นี่เก็บเกี่ยวนี่ได้น้ำหนักเท่าไหร่อะ
ก็เที่ยวนี้กล่าวว่าจะได้ไร่ละเกวียนครับไร่ละตันได้ครับ
ไร่ละตันโอ้8
ครับ
ไร่ก็ปลา8 ตัน
ครับผม
โอ้โห แหมเห็นนี่ขนาดเห็นรวงข้าวนะฮะ นี่ถือว่าสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับผมรวงข้าว
ก็จะสมบูรณ์เท่าเทียมกันทุกต้นเลย
เท่าเทียมกันครับเพราะว่าใบกระทงเขาจะดีครับ ใบที่เลี้ยงห่อช่อห่อรวงไงจะดีมากครับ
อืม
จะไม่เหลืองจะเขียวอยู่ตลอดเพราะเป็นใบสุดท้ายของต้นข้าวที่ออกแล้วเนี่ยครับ ใบเป็นใบกระทง
อืม ไปดูหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับเชิญครับ
ปานเลยฮะ
เชิญ
โอ้โหอยากจะบอกโอ้ my god อ่ะ
ครับ
คือคุณผู้ชมฮะอย่าหาว่าคุยเลย คุณพี่บุญยืนบอกว่านี่คือเป็นรวงข้าวที่ค่อนข้างสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มากครับ
เหรอ
จะเต่งตึงจะเหลืองดีครับ
อ๋อ
ดูโคนรวงก็จะไม่ค่อยมีลีบครับมีลีบน้อยที่สุดเลยครับ
สิ่ง นี่นะฮะ
ครับโคนรวงครับ
นอกจากคุณสมบัติของข้าวที่ดีแล้วมีคุณภาพเนี่ยเขาวัดจากอะไรบ้างฮะไม่ว่าจะเป็นใบไม่ว่าจะเป็นรวงไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือว่ารากหรือว่าดินก็ตามเนี่ยอย่างดูอย่างใบก่อนใบที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมีลักษณะยังไงคุณพี่
ใบที่อุดมสมบูรณ์ส่วนมากจะเป็นใบที่เขียวนวลครับจะไม่เขียวมากครับจะเป็นเขียว
อืม
นวล แล้วจะไม่ล่อตาล่อใจแมลงด้วยครับ
อื
อย่างเช่นใบนี้เป็นเรียกว่าใบหุ้มรวงหุ้มช่อขึ้นมาเลยครับเขาเรียกใบกระทงนะครับ
ม อันนี้เหรอฮะ
ครับผม
นี่ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเดี๋ยวชินแหวกให้คุณผู้ชมนั้นได้ดู
ก็ เป็นใบสุดท้ายของ
นี่นี่นี่
ใบข้าวด้วยครับใบนี้ครับใบเลี้ยงเลยครับ
นี่ ใบสุดท้ายแล้ว
ครับใบสุดท้ายที่เลี้ยงรวงเลี้ยงช่อมาเนี่ยครับ
ก็จะสีนวลนะ
ครับนวลครับ
นอกจากใบแล้วมาดูที่รวงบ้างรวงเป็นยังไงฮะ
รวงก็เปอร์เซ็นต์เขาดีมากเลยครับเนี่ยรีบจะไม่มีโคนรวงเนี่ยพอจะได้เก็บเกี่ยวเนี่ยเม็ดเขาเต็มหมดแล้วครับ เม็ดจะเต่งตึง
นี่เพิ่งเคยเห็นนะว่าข้าวที่เรากินทุกมื้อแล้วเป็นอาหารหลักของคนไทยเนี่ยคือก่อนที่จะเป็นข้าวสุกๆในจานเนี่ยก็คือจะเป็นกรรมวิธีอย่างนี้ก่อน
ครับผม
แล้วถ้าพูดถึงลำต้นมากครับ
ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงดีนะครับเนี่ยเขาจะ แข็งมากเลยแล้วเขาจะไม่ค่อยล้ม เจอลมเจออะไรเขาก็จะอยู่ได้ครับ
ก็จะแข็งแรงอย่างนี้เลย
ยังแข็งแรงอยู่ครับ
โอ
เนี่ยสมบูรณ์มากครับต้นข้าว
้ ใบก็เขียวอ่อนๆแล้ว
ใบก็เขียวอ่อนๆครับ
อันนี้ก็รวงแน่นดีแล้ว
รวงแน่นดีครับ
ลำต้น ตรงแล้วไม่ล้มแล้ว
ครับ
ไม่พูดถึงรากไม่ได้รากเป็นยังไงบ้างรากที่มีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลย
รากเขาจะเป็นรากที่ว่าออกรากแก้วได้ดีมากครับรากจะ เป็นสีขาว พวกนี้จะ
มีรากฝอย
รากฝอยครับ
ยาว
ครับยาว
เยอะ
เยอะครับ ข้าวจะสมบูรณ์
โอ้อย่างนี้อุดมสมบูรณ์เงี้ยไม่เกี่ยวกับดินด้วยไหม
ก็มีส่วนมั่งเหมือนกันครับ
ก็คือถ้าดินดีเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าข้าวจะดีด้วยใช่ไหม
ครับผม เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันครับดิน
อย่างที่คุณพี่บุญยืนเนี่ยบอกชินว่าถ้าดินดีปุ๊บ รากดีอย่างแน่นอนชัวร์เลย
ครับชัวร์ครับ
ไม่เห็นน่ะขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับดูได้ครับ
แหมคุณผู้ชมครับมือช่างป๋าก็ช่างถาม ช่างถามจริงๆมาของเขาทั้งทีมาขอดึงรากเขาซะอีก แหม
ถอนขึ้นไหมครับ ยาวมากเลยครับ
ปิดก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะฮะ เซอร์ไพรส์ก่อนนะ จะเปิดแล้วนะ เปิดได้ไหม
เปิดได้ครับให้ผู้ชมได้ดูได้เลยครับดูรากเขาจะยาวมากครับเนี่ย
เปิดได้เลยนี่ฮะ ปกตินี่คือรากจะยาวแบบนี้ไหมคุณพี่
ปกติแล้วส่วนมากที่พวกทำจะไม่ค่อยได้ยาวอย่างนี้ครับจะเป็นสั้นๆดำๆส่วนมาก
อ้าว
ข้าวไม่สมบูรณ์นะครับ
เหรอฮะ
ครับ
อ๋อก็คือปกติแล้วนี่คือ
เนี่ยข้าวสมบูรณ์ครับ
โอ้โหแล้วแบบไม่ว่าจะเป็นลำต้นไม่ว่าจะเป็นใบหรือรวงข้าวก็ตามเนี่ย
ครับ
คุณพี่มีวิธีการดูแลเขายังไงอะครับ
ดูแลแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ฉีดยา
อืม
ฉีดยาด้วยครับ
อื
ก็ดูแลว่า
ม
โรค จะเป็นโรคไหมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ครับแต่ว่า เที่ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงมากมายเลยครับเที่ยวนี้
อืม
แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับ
ถ้าพูดถึงใส่ปุ๋ยแล้วไปนำปุ๋ยอะไรมาใส่อะครับคุณพี่
ปุ๋ยส่วนมากจะเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับปุ๋ยของ
ชีวภาพ
บริษัทบุญพืชเขา ที่ใช้อยู่นะครับ
อ๋อพวก ปุ๋ยบุญพืชพวกพลังบุญพืชพวกตาต้าอาหารเสริมพืชวิทวีอย่างเงี้ยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ใช้อะไรอยู่อะครับคุณพี่
ผมก็ใช้ของบุญพืชอยู่ครับเนี่ยเพิ่งจะใช้หนแรกแล้วก็ประทับใจอยู่เนี่ยครับ
ฮะ
เพิ่งจะใช้ครั้งแรกด้วยครับ
ที่เห็นนี่คือใช้ครั้งแรก
ครับผม
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับใช้เคมีส่วนมากครับ
เมื่อก่อนนั้นใช้เคมีไม่ได้ก็คือเนี่ยที่เห็นรวงๆเหลืองๆเนี่ย เป็นการใช้เป็นฤดูแรก
ฤดูแรกครับ
คือทั้งหมดเนี่ย8 ไร่เนี่ย4 เดือนใช้บุญพืชครั้งแรก
ครับผม
โอ้ แล้วเมื่อก่อนนั้นใช้เคมีก่อนใช้เคมีแล้วเป็นยังไงอะฮะ
ครับผม เคมีนี่รากจะไม่ยาวจะไม่รากจะน้อยแล้วก็
ไม่อยาก
ไม่มีรากขาวเลยครับ
อ๋อไม่มีรากขาวไม่มีรากฝอยเยอะๆอย่างนี้ไม่มีเลย
ครับ รากฝอยเยอะจะไม่มีครับ
รอ
คุณภาพต้นก็ไม่แข็งแรง
แล้วใบอะใบเป็นไงบ้างพี่
ใบก็ถ้า เราใช้เคมีเขียวกินครับแต่เขียวไม่ทน
อืม
การเขียวของเขาในเวลา หมดฤทธิ์เนี่ย คล้ายๆกับว่าเขาจะ ไม่มีแรงว่างั้นนะ
อ
ต้นื
ม
เขาจะแลกรอบไปเลยจะไม่แข็งแรงจะไม่ชูรวงแบบนี้
ก็คือจะกรอบจะงอโค้งอย่างนี้เลย
ครับแล้วก็ต้องใช้บ่อยด้วยครับ
อ๋อแล้วก็ต้องใช้ติดต่ออย่างต่อเนื่อง
ครับต้องหว่านเคยหว่านสองเที่ยวก็ต้องเป็นสามเที่ยวนะถ้าใช้เคมี
แล้วอย่างบุญพืชใช้หว่านกี่เที่ยวพี่
ผมหว่านสองเที่ยวครับ
วันบองสองเที่ยว
ครับผม
ประหยัดต้นทุนด้วย
ประหยัดต้นทุนไปเยอะครับ
เอาแล้วทีนี้เมื่อก่อนนั้นใช้เคมีแล้วรวงข้าวเป็นยังไงบ้างอะฮะ
รวงข้าวที่เกี่ยวไปคนที่แล้วก็ไม่ค่อยดีครับเพราะว่ารวงยังไม่ค่อยเต็มเม็ดอย่างเงี้ยมันจะเป็นเม็ดลีบซะเยอะ
จะเป็นเม็ดลีบนี่คือ ผมเคยได้ยินนะตอนปหนึ่งโอ้โหย้อนยาวเลยฮะย้อนไปปหนึ่ง <laughs> ตอนปหนึ่งเนี่ยคุณครูจะสอนในเรื่องราวของข้าวแล้วข้าวที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยจะถูกเป็นข้าวแกลบใช่ไหม
ครับผม
ไอ้เม็ดรีบๆนี่คือข้าวแกลบ
ข้าวแกบครับ
ที่ให้ไก่จิกกินใช่ไหม
ใช่ครับข้าวไม่เต็มเมล็ดนะครับ
อ๋อเมื่อก่อนนั้นใช้เคมีแล้วคุณภาพข้าวจะเป็นในสไตล์ของข้าวรีบข้าวแกลบตรงนั้น
ครับครับจะเป็นเยอะมากมากมากเลยครับแถวโคนรวงแล้วเป็นเยอะเลย ผิดจากที่เรามาใช้ตัวนี้มากเลยครับ เนี่ย ที่ของคุณเพื่อนเนี่ยเม็ดจะเต็มดี ถ้าเคมีเนี่ย โคนรวงอยากจะรีบเยอะ
อืม
ผิดกันครับ
โหนี่ขนาด ช่วงเก็บเกี่ยวครั้งแรกฤดูแรกด้วย
ครับผม
ที่นำบุญพืชมาใช้
ครับผม
เหลืองขนาดนี้เลย
ครับผม
โอ้โห แหม เดี๋ยวชินอยากไปดูบริเวณแถวนู้น
ได้ครับได้ครับ
มาทั้งทีฮะต้องเดินให้ทั่วครับแล้วบอกว่า เคยอยากรับประทานข้าวแต่ไม่เคยเห็นกรรมวิธีในด้านของต้นข้าวว่าเวลาเขาเจริญเติบโตเป็นยังไงแล้วกว่าเขาเจริญเติบโตนั้นใบเป็นยังไงรวงข้าวเป็นยังไงหรือว่ารากเป็นยังไงวันนี้ฮะมาทั้งทีต้องดูให้คุ้มแล้วก็ทำให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รู้จักต้นข้าวที่สมบูรณ์กันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ โอ้โหพี่บุญยืน
ครับ
ที่รู้มานะ ข้าวเนี่ยมันมีเยอะมากและหลายพันมากๆเลย
ครับหลายพันครับ
ไอ้ที่เรารู้ไปแล้วว่าความอุดมสมบูรณ์ของใบก็ไปแล้วรวงข้าวก็สวยๆอย่างนี้ก็รู้ไปแล้วต้นข้าวรากข้าวสภาพดินรู้ไปแล้ว
ครับ
พันธุ์อะไรอ่ะ
ที่ผมทำพันธุ์นี้พันธุ์ปทุม80ครับผม
อ๋อแสดงว่าต้นข้าวนี่มันที่เรารับประทานอยู่ทุกวันคือมันไม่ใช่พันธุ์เดียว
ครับผมไม่ใช่พันธุ์เดียวครับมีหลายพันธุ์ครับ
มีหลายพันธุ์มีเยอะมาก
มีเยอะมากครับ
อันนี้คือพันธุ์ปทุม80
ครับผมปทุม80ครับ
ทำไมถึง เลือกพันธุ์ปทุม80นะฮะ
เพราะต้นของเขาเนี่ยแลจะแข็งแรงแลจะต้านทานโรคได้ดีครับ ปลูกได้ทุกสภาพหน้าฝนหน้าแล้งเนี่ยเขาจะต้านทานได้ดีครับ ปทุม80ตัวเนี้ย
นิยมปลูกกันเยอะไหมฮะ
เดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกกันเยอะ